คลิปอีกคลิปหนึ่ง ป๋าเสืออุดรนะครับ วันนี้เรามาขึ้นเรือที่หมู่บ้านรักไทย ป๋าเสืออุดร 0612400686 0810072829 นะครับ รับปรึกษางานขายอสังหาริมทรัพย์ ขายทุกอย่างถ้าทุนต้องการ วันนี้เรามาเที่ยวที่หมู่บ้านจีนยูนนาน อยู่ <coughs> จังหวัดแม่ฮ่องสอน ขณะนี้บรรยากาศประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ เรามาดูความงดงามของบรรยากาศหมู่บ้านรักไทย เดี๋ยวเราก็แวะจะไปกินอาหารด้วยตรงนั้น บรรยากาศสวยมากนะครับ สุดฟิน สุดฟิน ขี่ไม่รู้กี่โค้ง เกือบ 2,000 โค้ง จากเชียงใหม่มาหมู่บ้านรักไทย เฉพาะทางเข้ามานี่ เฉพาะทางเข้ามานี่ เฉพาะทางแยกเขานะ 30 กว่ากิโลเมตรนี่ เดินทางเกือบชั่วโมงหนึ่ง ทางนะเรียกว่าเดินทางมานี่แอดเวนเจอร์มาก ถ้าใครอยากรู้ <coughs> อะดรีนาลีนพุ่งขนาดไหนมาเลยนะครับ มาเลย ใครชอบสายผจญภัย แต่ต้องทำใจเตรียมใจไว้ เอาขนาดคนขับเองก็ยังสวอย <laughs> ถ้าคนขี่ด้วยจะขนาดไหน บรรยากาศสวยมากนะครับ ฟิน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  ต่อไปเราจะถ่ายภาพนิ่งกันละ มีเรือมากี่ลำ หนึ่ง สอง ออกมาสองลำแล้ว สามลำกับของเรา สี่ลำกับของฝรั่ง ป๋าเสืออุดรนะครับ สวยงามมาก สุดฟิน สุดฟิน เรามาอยู่บนสวรรค์ ตอนนั้นเราไปอยู่สวรรค์บนดอย อันนี้สวรรค์บนดิน หมู่บ้านรักไทย ป๋าเสืออุดร 0612400686 นะครับ แล้วปรึกษางานขายอสังหาริมทรัพย์ทั่วไทย ขายทุกอย่าง สากกะเบือยันเรือดำน้ำนะครับ ครับ สวัสดีครับ ID ก็ tiger_ud3 UD4 UD5 UD6 UD7 มีห้าเครื่องนะครับ สวัสดีครับ